เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะอยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าบัตรสร้างห้องนะครับ ที่เป็นบัตรสร้างห้องตัวนี้นะครับนี่ นะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่า มันใช้ยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอออกจาก หน้านี้ก่อนนะครับ อ่ะวิธีการหานะครับก็ จะบอกไงอ่ะสามารถไปดูในช่องผมได้นะครับ คลิปที่ผมเพิ่งทำลงเมื่อประมาณ น่าจะสองวันได้นะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับ ผมสอนวิธีการเข้าแล้วก็วิธีการหาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะมันก็จะหาได้จากการ เข้ามาล็อกอินนะครับ แต่ว่า มันจะอยู่ในเซิร์ฟของ Free Fire Max นะครับ ก็คือผมสอนวิธีโหลดแล้วก็วิธีเข้าไว้เรียบร้อยนะครับ ก็ลอง ดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับอ่ะอันนี้นะครับผมจะเป็นบัตรสร้างห้องที่เพิ่งมาใหม่นะครับ เป็นบัตรสร้างห้องเกาะสวรรค์ในฝันนะครับ อันนี้ผมทำในมือถือเนาะภาพมันอาจจะไม่เต็มจอก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ผมอยากให้รู้ว่าในมือถือมันก็โหลดได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องโหลดในคอมอย่างเดียวเนาะ โอเค ก็คือผมได้มาใบหนึ่งแล้วครับ ผมล็อกอินเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ถ้าเราล็อกอินครบสามวันก็จะได้มาใบหนึ่งคือผมล็อกอินครบสามวันเรียบร้อยนะฮะ ก็ได้มาหนึ่งใบนะครับ อันนี้ก็เป็นเติมเพชรเนาะ นี่กระเป๋าใหม่เท่ปะ อันนี้ก็เป็นมีดนะครับ นี่มีด มีดที่ จี เอ็ม จะแจกฟรีของเราในอาทิตย์หน้านั่นแหละครับ ก็ลองไปดูคลิปของ จี เอ็ม นะ จี เอ็ม บอกไว้หมดแล้วนะครับ ว่าไหนแจกฟรีมั่งอะไรมั่งนะครับ ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดนั่นแหละ อันนี้ชุดฟรี โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาทดลองดูกันนะครับ ว่ามันใช้งานยังไงเนาะ เข้ามานะครับ แล้วก็เลือกเกาะสวรรค์ในฝันนะครับ หลังจากนั้นก็กดสร้างไปเลยนะครับ แล้วก็ ผมไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงวะทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาต เลือกเหมือนบัตรสร้างห้อง สี่ วี สี่ แล้วกันเนาะ หลังจากนั้นก็กดไม่ใช้ อันนี้ระดับสูง ระดับสูงนี่จะเป็นบัตรสร้างห้องแดงเนาะ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะตั้งรหัสผ่านก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองกดสร้างดูนะครับ ยืนยันดู อ่ะ หลังจากนั้นเขาจะให้เรา ทำไงต่อครับทุกคน ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะต้องทำยังไงต่อ หรือว่าผมต้องกดเริ่มเกมก่อนมันถึงจะสร้างได้ เพราะว่าอันนี้มันก็ไม่มีอะไรนะครับ เอามัน เกาะสวรรค์ แล้วผมประเด็นคือผมมีใบเดียวด้วยทุกคนผมก็จะมาลองให้ดูแหละ อ่ะผมเดี๋ยวผมจะลองกดเริ่มเกมก่อนนะครับ เริ่มไปเลย เพราะว่าเราจะไม่เอาใครเข้ามาเล่นด้วยนะครับ เราจะลองให้ดูแค่คนเดียวพอ มา อ๋อ เข้ามาเขาจะให้เรา สร้างก่อนทุกคน อ๋อ เขาจะให้เราซื้อปืนแล้วก็ แล้วก็สร้างได้เลยเหรอ หรือว่า เขาให้สร้างตอนเริ่มเกมวะ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ อ่ะมันเล่นคนเดียวได้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน ผมไม่รู้ว่ามันต้องทำไงวะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตลองก่อนนะเพราะว่าผมก็เพิ่งได้มาใบเดียวเหมือนกันถ้าจะลองมันก็จะไม่มีคลิปทำอะไรเงี้ย เอ้ามันเล่นคนเดียวไม่ได้เหรอ ผมชนะล้มเหลวบูย่า เอ้า งง งงแบบจ้าจ้าทุกคน อ๋อ ผมคิดว่านะ มันน่าจะ มันเล่นคนเดียวไม่ได้วะทุกคน บัตรสร้างห้องไม่พอ เท่าที่ผมคิดนะครับ ผมว่า มันจะให้เราเข้าไปในเกมก่อนแล้วก็ไปสร้างนะครับสร้างเหมือนที่ผมให้สร้างตอนเนี้ย เนี่ยมันจะให้เราเข้าไปในเกมก่อนนะครับแล้วก็ เนี่ย พอเขาเข้าไปในเกมเสร็จใช่ไหมผมว่ามันจะให้เราสร้างสร้างแบบอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ย สร้างแบบอย่างเงี้ยแล้วก็ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วก็ค่อยมาเล่นกันอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นทำนองประมาณนี้นะ เมื่อกี้ผมกดเริ่มเกมคนเดียวมันกดได้เว้ยทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะลองสร้างให้ดูนะวิธีการลบแมปก็ลบอย่างเงี้ย อ่ะพอลบเสร็จใช่ไหมพอเราจะสร้างก็กด รูปสร้างเห็นปะมันก็จะสามารถสร้างได้หมดเลยนะครับ อาคาร อันนี้ เนี่ยมันจะให้เราสร้างแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะเล่น สี่ วี สี่ ด้วยกันได้หรือว่าเราไม่สร้างก็ได้เอาสิ่งบุกขวางเอ้ยสิ่งไอ้ปลูกสร้าง สิ่งแบบก่อสร้างออกหมดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ลิ้นพัน อ่ะเราเราแบบสร้างแค่นี้ก็ได้แล้วแต่เรานะครับเราจะมาดวลกับเพื่อนตรงเนี้ย อะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นทำนองประมาณนี้นะครับ โอเคก็ ใครอยากรู้หรือว่า อยากเข้าใจมากกว่านี้นะครับก็เข้าไปดูคลิป ที่ผมเพิ่งทำล่าสุดนะครับวิธีการหานะครับนี่ใครหาแล้วก็ใช้ก็ลอง เข้ามาคอมเมนต์ช่องผมนะครับว่าพี่ที่พี่ใช้อ่ะมันถูกแล้วหรือไม่ถูกอะไรอย่างนี้ก็ลองมาคอมเมนต์ดูนะครับคือเมื่อกี้ผมใช้ไปแล้วผมกดคนเดียวมันก็เลยเด้งออกนะครับแล้วมีใบเดียวด้วย อะไรครับก็เสียงเสียงโง่ไป <laughs> โอเคก็เอาไว้ ใครได้แล้วก็ลองรีวิวแล้วก็ลองมาคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะแต่เท่าที่ผมคิดผมว่า มันน่าจะทำนองเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้แหละ เท่าที่ผมให้ดูแหละมันน่าจะให้เราสร้างก่อนนะครับหรือว่าไม่สร้างก็ได้จะเล่นเลยก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นโหมด สี่ วี สี่ เท่าที่ผมคิดนะน่าจะทำนองประมาณนี้แหละครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปผมไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดผมด้วยนะที่ผมเพิ่งทำไปนั่นแหละครับ แล้วก็จะได้เข้าใจว่าผมทำยังไงประมาณนั้นครับไปผมไป